สิทธิพร กุลวโรตมะนะครับครูอ๋าเก่งคิดเก่งวาดนะครับ เป็นนักเขียนเป็นนักวาดภาพประกอบ นักกิจกรรมสำหรับเด็ก แล้วก็ออกแบบการ์ตูนเก่งคิดเก่งวาดครับ ในเมื่อเราทำคอร์สออนไลน์ของครูอ๋าก็ปกติทำคอร์สออนไลน์สอนทุกวันนะครับ ผ่านทางซูมตอนแรกผ่านทาง Facebook ก่อน แล้วก็ตอนหลังผ่านทางซูมครูอ๋าสอนทุกวัน แล้วทุกวันก็ทำคลิปเอาไว้ถ่ายไว้ตลอด สมมติสอนอะไรแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายเก็บไว้นี่เมื่อครูอ๋าทำทุกวันอยู่แล้ว ทำไมไม่ย้อนกลับไปที่จุดเดิมอ่ะเหมือนตอนที่ครูอ๋ามีงานอยู่เต็มโต๊ะ ลองหยิบคลิปเหล่านั้นมาจัดหมวดหมู่ มา edit มาตัดต่อเอ๊ะตรงไหนมันขาดถ่ายเพิ่ม ตรงไหนมันใช้ได้แล้วปล่อยเลยทำเป็นชุดชุดชุดออกมา ก็เลยทดลองทำกับทางศูนย์หนังสือจุฬาคุยกับพี่ไก่นี่ประมาณ เกือบปีกว่าเดี๋ยวที่บอกว่ากลัวคือกลัวอยู่ยังไม่กล้า คุยกันตั้งนานกว่าจะได้ตัดสินใจว่าโอเค จะลองทำคอร์สออนไลน์ดูนะครับจนในที่สุดเนี่ยวันนี้เราทำคอร์สออนไลน์ของครูอ๋าเสร็จแล้วเป็นชุดแรกนะครับ ชื่อว่าแกะลายตามรอยการ์ตูนสัตว์นะครับ
อืม
ก็คือหัวเจ้าเล่มนี้มาเป็นพื้นก่อน
อ๋อแกะรอยการ์ตูนสัตว์เริ่มต้นที่การ์ตูนสัตว์ก่อน
เอารูปนี้มาก่อนคือไม่ได้ใช้ชื่อเดิมแต่เราเปลี่ยนใหม่ชื่อใหม่ แล้วก็
แต่คอนเซ็ปต์ก็คือมาจากอย่างนี้
เอาเล่มนี้เป็นฐาน ใช้คำว่าเล่มนี้เป็นฐานก่อนว่าเอ้เราตอนที่เราเขียนเราเริ่มวิธีคิดสอนยังไง จากนั้นก็นำภาพจากในคลิปที่เราไปสอนเอามาลงให้เขาดู วาดจะวาดขั้นตอนตัวนี้วาดยังไง คลิปละ 20 นาที 30 นาที ให้ค่อยๆดูค่อยๆเรียนไป
อืม
ชุดแรกมี 12 คลิป
อืมเป็นสัตว์หมดเลย
12 คลิป เป็นรูปสัตว์ครับ แต่ว่าบางคลิปเนี่ย มันเป็นคลิป เช่นคลิปที่ 1 วาดลายเส้น คลิปที่ 2 ระบายสี
อืมอืม
มันจะต่อเนื่องกัน
ต่อเนื่องกัน
ผู้เรียนสามารถที่จะเรียนคลิปที่ 1 เสร็จปั๊บหยุด หยุดเสร็จปั๊บก็ไปนั่งเขียนนั่งวาด พอวาดเสร็จปั๊บมาดูคลิปที่ 2 ต่อ
มาระบายสี
ก็จะพัฒนาเรื่องการระบายสี ก็ไปเรื่อยๆ แล้วทุกๆ คลิปก็จะมีจุดประสงค์อยู่ว่าทำไมเราถึงสอนเรื่องนี้เพื่ออะไร เพื่อให้หนึ่งให้ฝึกระบายสี เพื่อให้รู้ว่าวิธีการวาดรูปสัตว์วาดยังไง เพื่อให้รู้ว่าเอ๊ะเราจะแต่งเรื่องให้มีรูปสัตว์เข้าไปอยู่ในเรื่องเนี้ยทำยังไง นี่มันเป็นตัวอย่างว่าคือถ้าเรามีคอร์สออนไลน์ เราเรียนที่ไหนก็ได้
อืม
ใครเรียนก็ได้
ใช่
สมมติซื้อคอร์สไปนี่ก็เรียนกันทั้งห้องก็ยังได้เลย
อ่า ครับผม
ไม่ได้ห่วงเลยว่าต้องหนึ่ง account หนึ่งคน
ก็คือใครดูเราไม่ไปกำหนดไม่ได้หรอกจอที่เขาซื้อไว้แล้วใคร
คือมันเป็นความรู้อยู่แล้วไงครับคือมัน
พ่อแม่อาจจะดูพร้อมลูกเรียนไปพร้อมกันด้วยซ้ำแล้วพ่อแม่วาดกับลูกผมว่ามันเป็นอะไรเป็นกิจกรรมในครอบครัวที่
อยากให้เป็นอย่างนั้นด้วย อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะผมผู้ใหญ่หลายคนก็ชอบ
มันเสริมสร้างความสัมพันธ์ความรักด้วยนะ
นั่นแหละครับคือ
แม่เรียนกับลูกเลยแล้วนั่งเรียนเข้ามาอะไร
นั่นแห ละคือสิ่งที่ผมอยากให้เห็นที่สุดเลย เพราะว่าเราไม่สามารถจะไปถึงเขาได้ แต่เขาสามารถเรียนออนไลน์ได้ หลายคนชอบบอกว่าให้วาดรูปคน บอกทำไมไม่เริ่มวาดรูปคนก่อน ผมบอกเลยวาดรูปคนยาก
อืม
เพราะว่าเรามีกรอบยึดติดว่ารูปคนมันต้องประกอบด้วยหัว ประกอบด้วยตัว ประกอบด้วยแขน ประกอบด้วยขา ถ้าเราเขียนหัวโตเกินไปให้คนหัวโต
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ครบ
เขียนขาลีบเกินไป เขียนแขนสั้นเกินไป รูปคนมีปัญหามากที่สุด เพราะว่ามันมีความใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด แต่ถ้ารูปสัตว์ไม่มีปัญหาเลย
อืม
เราจะวาดช้างอ้วน ช้างผอม ช้างเป็นสี่เหลี่ยมช้างเป็นสามเหลี่ยม
ไม่มีใครว่าเราได้อะไรด้วย
ไม่มีใครว่าอะไรแต่ขอให้มีงวงแบบช้างนะ
ขอให้รู้เป็นช้างเถอะ
ให้เห็นนะว่าเป็นงวงช้างกระต่ายจะวาดหูสั้นหูยาวไม่มีใครรู้
อืม
จะวาดแขนเล็กแขนใหญ่ไม่มีใครรู้ แล้วการเริ่มวาดเนี่ยสิ่งที่สำคัญในการหัดวาดนะครับผมให้เคล็ดลับไว้เลยว่า ไม่ได้เน้นสวยอย่าเน้นสวยแต่เน้นวาดให้คล่อง
อืม อืม
วาดแล้วสบายใจ วาดแล้วกล้าที่จะให้รูปคนอื่นเขาดู
อืม
แล้ววาดเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกสนุกมีความสุขหรือว่าหัวเราะกับมัน
อืม
ตรงเนี้ยสิ่งสำคัญมากกว่า
อืมมีความสุขที่ได้ว่า
เคยไปสอนเด็กไงฮะเด็กเขาวาดเสร็จโอ้โห คือในสายตาผู้ใหญ่จะมองทำไมเด็กคนนี้เขียนอะไรบิดเบี้ยว
แต่เด็กเขาเห็นแล้วเขาหัวเราะ
แต่เด็กยิ้มโอ้โหหัวเราะมีความสุขผมก็หัวเราะไปเขาด้วยคือเราก็ภูมิใจครับว่าเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข
ครับ
เห็นไหม
อืม
มันไม่จำเป็นต้องวาดรูปสวยครับแต่ว่าวาดเสร็จแล้วรู้สึกแหม
อืม
มันจังเลยเติมนี่
คือเขาบอกศิลปะสุดท้ายมันไม่มีถูกไม่มีต้องมันอยู่ที่กระทบใจใครหรือเปล่าแค่นั้นใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมอย่างที่บอกผมสอนศิลปะมาผมยังไม่เคยบอกว่าผมเคยเจอรูปที่ดีที่สุดหรือรูปที่แย่ที่สุดไม่มีเลย
แค่นั้นก็พอ ครับ
มันรูปทุกรูปมันมีความหมายหมดเลยก็เหมือนกับที่บอกเมื่อกี้เก่งคิดเก่งวาดทำไมถึงคิดอย่างนี้
อืม
คือโรงเรียนก็คงใช้หลักเหมือนกันนั่นแหละก็คือเวลาวาดก็ต้องคิดด้วย
อืม
ถึงจะวาดเป็นภาพได้แต่ผมเน้นให้เขารู้เลยว่าเอ้ยทุกรูปนะ เราวาดสวยได้ใครวาดสวยเก่งวาดเลยแต่ถ้ารูปเราสวยแต่แบบสวยแล้วก็ไงอ่ะไม่มีเรื่องอะไรเลยเป็นภาพสวยๆธรรมดาแต่คนนึงวาดภาพสวยพอประมาณ
อืม
แต่ว่ามีมุกตลกมีรายละเอียดมีใส่ลูกเล่นนิดนึง คนดูใช้เวลาดูภาพที่แบบมีลูกเล่นมากกว่า
อืม
ชื่นชมหัวเราะมากกว่า
อืม
ไอ้ภาพนี้ก็น่าจะพอสู้กับภาพที่สวยได้นะ
อืมมันก็คือมีอะไรมาชั่งน้ำหนักให้เวทกันนั่นแหละสูสีได้
ใช้ความคิดเข้าไปครับ
ทีนี้คนสนใจอยากมาเรียนอย่างพูดอย่างนี้ผมอยากเรียนแต่ผมไม่มีทักษะในการวาดรูปเลยแล้วผมอายุขนาดนี้แต่ผมก็อยากวาดรูปอ่ะผมมาซื้อคอร์สนี้ จะได้ไหมจะเรียนได้ไหม
เรียนได้เลยครับอย่างที่บอกครับว่าจริงๆผมหลายคนชอบคิดว่าการ์ตูนน่ะต้องเด็กวาด
ครับ อืม
คือการ์ตูนกับเด็กหมายความว่าต้องเป็นเด็กวาดเท่านั้นนะผู้ใหญ่อย่าไปวาดแต่จริงๆแล้วผู้ใหญ่หลายคนก็อยากวาดรูปแล้วผู้ใหญ่ที่วาดรูปรู้สึกว่าถ้าตัวเองวาดรูปไม่เก่งเราก็คือเด็กนะ
อืม
เราก็คือมีทักษะเท่ากับเด็กเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาวาดเลย
อืม
และคอร์สเนี้ยครูอาเริ่มตั้งแต่รูปทรงรูปร่าง
อืม
เริ่มง่ายๆก่อนเลยครับรูปทรงรูปร่างการมองลักษณะเด่นเป็นยังไงการระบายสีเริ่มต้นเป็นยังไงนะครับ
อืม อืม
ตรงเนี้ย คิดว่าทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กถ้ามีโอกาสนะอยากให้มาวาดแล้วอยู่ที่ไหนก็มาไม่ยากเลยครับแค่เปิดดูผ่านโน้ตบุ๊กดูผ่าน iPad ดูผ่านโทรศัพท์
อืม
ดูได้หมดเลยแล้วก็แค่คลิกเข้ามาที่ chulabookcourse.com ซึ่งคลิปแต่ละคลิปไม่ยาว แป๊บๆเดียวตอนแรกอยากให้ดูเพลินๆก่อน ดูแบบเพลินๆให้ดูเขาวาดยังไงเขาวาดยังไงพอดูรอบที่2ค่อยมาเริ่มหัดวาด
อืม
วาดไม่ทันหยุด
อืม
วาดไม่ทันหยุดถ้าเกิดหยุดแล้วยังวาดไม่ทันอีกย้อนกลับ
อืม
เห็นไหมซึ่งปกติทำไม่ได้นะครับ
อ่าใช่
ถ้าเกิดกว่าไปสอนจริงๆทำไม่ได้จะให้กว่ามันนั่งย้อนนั่งย้อนมันเป็นไปไม่ได้
อ่าแต่นี่ อืมก็คือย้อนกลับไปดูเอา
แต่ออนไลน์มันทำได้ใช่ครับดูซ้ำดูกี่รอบก็ได้
ทำได้ เอาแล้วทีนี้อย่างสมมติผมแม่ผมเรียนแล้วผมรู้ว่าเขาเกือบได้แล้วแต่ว่าผม ผมอยากจะถามส่วนตัวอย่างเงี้ยผมอยากจะติดต่อกับผู้สอนมันยังมีช่องทางไหมครับในการวิธีการสอนออนไลน์
ออนไลน์นี่คุยกันได้ตลอดเวลาครับไม่ต้องกลัวครับเพราะมันจะมีช่องทางที่ติดต่อผ่านมีทั้ง Facebook มีทั้งส่งข้อความผ่านทางศูนย์หนังสือจุฬาก็ได้ครับแล้วเขาก็จะประสานงานต่อให้ได้
ทิ้งคำถามไว้ ว่า
ส่งรูปมาให้คุณหมอวิจารณ์ก็ได้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ02นะครับ
อย่าง อืม ครับ
218ครับ
ครับ
9872นะครับก็สามารถติดต่อศูนย์หนังสือจุฬาได้ตลอด
ถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามเรื่องคอร์สผู้ปกครองเนี่ยอยากจะเรียนด้วยพร้อมอะไรอย่างนี้ก็โทรมาถามได้เหมือนกัน
เรียนได้เลยผมเชิญชวนเลยว่าผู้ปกครองเองก็น่าจะมาเรียนด้วยผู้ปกครองเด็ก
ได้ครับ
เรียนด้วยกันคุณครูเนี่ยควรจะมาเรียนเพราะว่าสามารถที่จะนำเอาบทเรียนตรงนี้ไปฉายให้น้องๆในห้องเรียนดูได้นะครับ
แต่ผมมองว่า พ่อแม่นะน่าจะแอบเข้ามาเรียนแต่แล้วก็ไปสอนลูก ลูกก็จะมองว่าพ่อแม่เป็นฮีโร่นะ จริงๆไหมฮะ
ก็นี่อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมตั้งใจตั้งแต่เมื่อ 10 กว่าปีก่อนแล้ว
เออ เออใช่ ใช่ คือเรามีลูกอ่ะแต่เราก็ไม่อยากจะบอกลูกว่าเรามาเรียนเนี่ยแล้วเราก็ไปสอนลูกแล้วมันผมว่ามันได้อะไรหลายๆอย่างหรือเรียนกับลูกก็ได้ถ้าลูกโตลูกคนโตก็เรียนกับลูกลูกคนเล็กแล้วก็สอน
ผมเคยคิดโปรโมทตอนนั้นกับพี่เจคุยกันเล่นๆบอกว่าเนี่ยเป็นจริงๆอ่ะผมต้องการเน้นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูเสร็จแล้วผมบอกว่าความลับของหนังสือนี้คือว่าอย่าให้ลูกๆเห็นหนังสือพวกนี้นะ
อืม
แล้วลูกๆเขาจะได้ทึ่งว่า
โอ้พ่อเรา
ทำไมพ่อฉันเขียนเก่งจังเลยพ่อฉันวาดเก่งจังเลยแต่อย่าให้เห็นหนังสือเล่มนี้นะ
เออใช่ ใช่อันนี้มันคือความเจ็บจริง
เล่มนี้ต้องซ่อนไว้เลยนะเป็นความลับอย่างเดียวอย่าให้เด็กเห็นเพราะว่าทุกอย่างในนี้ที่ผมเขียนเนี่ยมันคือเขียนเพื่อสื่อสารกับพ่อแม่โดยเฉพาะกับคุณครูโดยเฉพาะ
ๆใช่ อืม ใช่
เคยบอกให้เหมือนกันครับไอเดียนี้ดีครับเดี๋ยวไว้จะไว้โปรโมท
เออ ก็เดี๋ยวก็เอาไว้ดูว่าใครอยากใช้ช่องทางไหนอะไรอย่างนี้ในหาประโยชน์จากคอร์สออนไลน์ตรงนี้ได้
ใช่ครับก็อย่างที่บอกอยากจะฝากเรื่องคอร์สออนไลน์ว่าอย่าไปมองแค่เพียงว่าเด็กจะใช้เวลาหรือว่าเสียสายตาหรือว่าต้องมาเพ่งอยู่กับจอคอมอย่างเดียวคอร์สออนไลน์มันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใหญ่มากๆแล้วมันก็กว้างมากๆมันสามารถที่จะเข้าถึงความรู้ได้หมดไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เด็กจะอยู่ที่ไหนตรงไหนขอให้มีอินเทอร์เน็ตเข้ามาได้หมดเลย
ผมไปเจอผู้ปกครองที่ช่วงที่ผ่านมาโควิดที่เขาไม่เข้าใจเรื่องการเรียนออนไลน์นะเขาก็มองว่าเฮ้ยลูกเขาไปเรียนกับคอมพิวเตอร์มันไม่มีคนจริงๆสอนหรือเปล่าคุณไปถ่ายอะไรมาคือแต่จริงๆอย่างที่บอกมันมีช่องทางการติดต่อถามคำถามได้อะไรจริงๆมันก็คือการสอนโดยครูอ่านจริงๆแหละแต่ว่ารูปแบบการเรียนการสอนมันจะ แตกต่างออกไปแค่นั้นเอง
ตรงนี้ขอเสริมนิดนึงอันนี้ขอแชร์ไอเดียให้ฟังที่พูดมาเนี่ยเป็นปัญหาที่ผมเจอตอนที่ผมสอนออนไลน์เหมือนกันคือผมสอนออนไลน์ทุกวันเวลาตอนนั้นก็4 โมง 5 โมงก็สอนเด็กบางคนมาเรียนไม่ได้
อืม
ก็อยากจะเปิดรอบอื่นทีนี้บางทีเปิดไม่ได้เพราะเขาคนเดียว2คนอย่างเงี้ยมันเปิดไม่ได้มันต้องเปิดทีสัก 4-5 คนเยอะๆหน่อยมันถึงจะสนุก ผมก็ทำเป็นคลิป เนี่ยเอาก็คือถ่ายจากห้องสอนนั่นแหละ
อ่า อ่าแล้วก็ไปเปิดแล้วก็
แล้วเราก็มาตัดออกนิดหน่อยเช่นช่วงที่เราคุยโม้กับเด็กหรือช่วงที่เราอะไรเล่นๆตัดออกนิดนึงแล้วก็บรรยากาศทั้งหมดเนี่ยไปทำเป็นแบบคลิปเพื่อที่จะเผยแพร่ผู้ปกครองก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนไม่ได้เรียนกับครูอา
ครูอ่านไม่ได้สอน ใช่
เหมือนกับไม่ได้เรียนสดกับครูอาซึ่งมันจะไม่ใช่ครูอาได้ไงในเมื่อครูอาเป็นคนพูด
ใช่ครับมันก็ต้องทำความเข้าใจในส่วนตรงนี้
<laughs> แล้ว คือเขาเข้าใจว่าการเรียนสดกันมันต้องได้คุยกันกับคุณอาซึ่งจริงไม่ใช่ระหว่างเด็กเขาไม่ได้สนใจครูอาเขาสนใจที่ครูอากำลังวาดครูอาพูดว่าอะไรวงกลมตรงนี้นะเขียนตรงนี้นะ
เออ
เนี่ยดูคลิปนี่แบบนี้ก็เหมือนกัน พอดูจบปั๊บก็ส่งผลงานมาให้ครูอาตรวจแบบเดียวกันครับ
ก็มีวิจารณ์ต่อไปว่าควรจะอย่างนั้นอย่างนั้น
วิธีนี้ก็เหมือนกันกับที่เราทำ Chulabook Course ตรงนี้เหมือนกัน คือไม่ได้เรียนในเวลา real time กับครูอา แต่คำพูดหรือการภาพที่ออกมาคือภาพที่ครูอากำลังสอน ไม่ใช่ว่าเป็น step by step ไม่ใช่แบบจับภาพมาปั๊บมา step by step รูปต่อไปนะครับ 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 ไม่ใช่อย่างนั้น เราก็เหมือนบรรยากาศสอนธรรมดาเลย เหมือนคุณได้เรียนในชั่วโมงนั่นแหละ
ก็คือเรียนจากคนจริงๆแหละไม่ได้คอมพิวเตอร์นะไม่ใช่
ไม่ใช่ก็อย่างที่บอกตอบโจทย์เมื่อกี้เนี่ยครับที่ว่าผู้ปกครองกลัวว่าทำไมเรียนกับ
ก็ต้องบอกว่า กลัวว่าจะเอาลูกไปเรียนกับคอมพิวเตอร์แล้วก็
หรือว่าเรียนแล้วแบบครูก็พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ได้
ไม่ใช่ก็ถ้าไม่ทันก็หยุดได้เนี่ย
ครับ
หยุดได้ย้อนหลังได้ แล้วก็คิดว่าถ้าฟังแล้วก็วาดตามครูอาน่าจะเข้าใจ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะเด็กๆเข้าใจทุกคนครับเขาวาดได้
ที่ฟังมาครูอาเล่ามาทั้งหมดนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ผมเชื่อว่าจะมีผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่แล้วก็อยากจะเรียนคอร์สกับครูอาด้วยก่อนจากกันผมอยากให้ครูอาฝากอะไรสักนิดหนึ่งครับ
ครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับที่อยากจะวาดรูปการ์ตูนเนี่ยลองเข้ามาที่ chulabookcourse.com นะครับเข้ามาแล้วก็ลอง search หาคอร์สออนไลน์มีเยอะแยะเลย แต่สำหรับของครูอานี่นะ แกะลายตามรอยการ์ตูนสัตว์นะครับก็จะสอนขั้นตอนการวาดตั้งแต่การ์ตูนแบบรูปสัตว์อย่างง่ายๆ เริ่มจากรูปทรงพูดง่ายเราบางพื้นฐานอย่างที่เราไม่เป็นเลยค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆ และรูปแบบที่จะได้ชมก็จะเป็นลักษณะการพูดคุยกัน ไม่ได้เป็นแบบ step by step นะครับมีการพูดคุยกันให้ไอเดียให้ความคิดเหมือนกับเรียนกับครูอาจริงๆในเวลาเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอยากทุกคนเนี่ยสนใจก็ลองสมัครเข้ามาที่ chulabookcourse.com นะครับเรียนจบ มีประกาศนียบัตรให้ด้วยนะครับสามารถที่จะปริ้นออกมาจากเว็บไซต์ได้เลยนะครับอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะโทรศัพท์หาที่ศูนย์หนังสือจุฬาได้เลยครับโทรศัพท์ 02 218 9872 นะครับ แล้วเราเจอกันในห้องเรียนนะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ
ครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมในนามของเพจวรรณกรรมรีวิวโดยอาคุณกล่องนะครับก็ขอขอบคุณครูอานะครับคุณครูสิทธิพรมากนะครับที่ให้ความรู้มาพูดคุยกันวันนี้สนุกสนานมากขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ